อืม
ดอกไง กำลังสิบาน
ปวด ปวด
ปวดไง
ปวดนี่
ปวกทับ
นี่นี่โอ้ยเต็งถักนี่
อืม
อืม
ปวกทับนี่
ไหนมาดู อุ้ยอยู่ข้างหลังเต็ง อ้าวปวกตาบ มันโดนมีดแล้วนะ
อืม
นี่ สองดอก
นี่ก็แถวนี้
นี่อันนี้กำลังโผล่อุ้ยเต็มเต็งรื้อขึ้นรื้อขึ้นรื้อขึ้น รื้อไม้ขึ้นเต็มเลย
นี่
รื้อรื้อขึ้นก่อน รื้อขึ้นก่อน น่ะน่ะน่ะ พุ่นพุ่น พี่พุ่น อุ้ยดูน่ะเป็นรูเลย นี่เองเออไม้ไม้เสียบก้น
มีที่ไหนล่ะ
ไม่รู้
เอาที่ก่อนเอาที่ก่อน
นี่แหม นี่ นี่
เออเอานี่ก่อนนี่ เต็มนี่ บวกไงนี่
นู่นตะกร้านู่นใส่ตะกร้าเลย
โอ้คือสูงว่ะ โอ้ย
โอ้ยหมานคักหมานเรือจ้ะเขามา เขาม่านบ่ทันได้ พ้อหมู่หนึ่งเลย
ดึงเอา ดูดู
อืมดูนี่นี่ เอาให้หน่อย
นี่ไหมดอกนี่
นี่นี่นี่ทับมีดทับ
อืม ดู
อุ้ยนี่เปิดออกมา
อืม
อุ้ยอุ้ย เอาตะกร้ามา
วางเบาๆนะนี่ตัวนี้ด้วย
นี่ด้วย
อืม
นี่นี่นี่ พังหมดเลยอ่ะ
อืม เจาะดึงเอา
อุ้ยนี่แดด ดอก
ดึงเอาดึงเอา
อืม
อ๋อมีด ไปเลี้ยงให้พี่ หักไหม อืม
นี่โดนมีดแล้ว
อืม ผมใส่เสียมคือว่าอยู่เนาะ
อืมจะใส่เสียมขุดเอา
เสียมงัดขึ้นมา
หมุนหมด
โอ้ย
มืออื่นกับบาทนี่เนาะ
เฮ้ยมันเลี้ยงอีกแล้ว
เอาพี่เบิ่งตรงนี้เขาเห็นตรงนี้อยู่ นี่ตรงนี้แถวๆนี่
มันเลี้ยงบานแล้วก็ เก่งเลย
อืมเหมือนกัน อืม แต่ดอกงาม อืม
เดี๋ยวไป
หัวหายไปอันหนึ่ง
โดนเลย
หัวหาย
มันอยู่ นี่อย่าเข้ามาตรงนี้ มันจะมีหนึ่งไอ้นู่นก็มีนะไปดูทางนู้น
อืม เอาได้เข้าไปไหนทีนี้เต็ม
ดูตรงนี้ก่อนดูตรงนี้ก่อน
เอารื้อออก
นั่นน่ะงูนึงเนี่ย
ทำไมไม่รื้อ
ใกล้
รื้อตรงนั้นออกก่อน เดี๋ยว ว้ายอุ้ยแต่
นี่มานี่
ว้ายอุ้ย
นี่นี่
อุ้ย ว้ายเอง พี่ อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
อ๋อนี่สวยกว่านี่
เขาจะเหยียบอ่ะ มานคักมานคัก อ๋อ มานอ๋อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เข้ามาสายๆแล้วเด้นี่
เอากระเป๋าลงมา
อืม
อืมเอาใส่ตะกร้าก่อน
เอามา เอาใส่มือเขานี่
โอ้ย โอ้ย อุ้ยมันจะไปจุบ ปวดโพมาเอาเด้อมาเอาเด้อผู้ใดก็ได้ มาเร็วๆมาเร็วๆ มาเอามาเอามาพักกันมาเอา ถือมาไว้ หักหัวหัก
เอาเนื้อมาน่ะ เต็งหาดีๆตรงที่เต็งนั่งน่ะเพราะว่ามันเป็นหัวดำๆนะ
อืม
รื้อออกดีๆ มันเป็นชนิดเดียวกันหมดเลยอ่ะ
พี่จะไปถอยเหยียบนะ